หมันบ่ ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ มาแล้วนี่ ได้บางแล้วโอ้โหตัวใหญ่เฮียลีบางนี่
ที่ก็ปั่นเถอะ
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามและรับชม มื้อนี้บ่าวผางได้เข้าป่าอีกแล้ว เข้าป่านำกัน สามคนมื้อนี้นะ มาไอ้เฮียงบ่าวผาง มาหานายพรานอยู่บ้านปอโคก เอ้าจังได๋ก็ทาติดตามนำกันตอนนี้เฮา ฮอดป่าฮอดดงแล้ว เฮามารอบก้อนน่ะม่านเด้ ได้ก็ฮอกหม้อก็ฮอกน้อย แต่เฮามารอบนี้บ่ฮู้สิมานหรือบ่นะ ว่าสิเข้าป่าทางบ้านแต่ก็ยานล่มนะ ยานขี้เหือนี่แหละยานบ่ปลอดภัยก็เลย ไปหา นายพรานอยู่บ้านปอโคก จังได้ก็ทาติดตามนำกันเครื่องของเฮาเฮาสิ พักบนนี้นะสิพักบนนี้ เพราะว่าห้วยนี่ก็บ่มีน้ำนะ มีแต่บนนี้น้ำวังใหญ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อน นี่ บ่าวผางกับทีมงานเลาะ แต่ถึงบ่มีน้ำ มีแต่บ่อนนี้น้ำวังใหญ่ มีรุ่นได้ตอนแรง ได้ยินนายพรานว่านกลงกินน้ำ นกลิง ลิงหักแถวนี้ หมูป่าก็มีรุ่นนะ เพราะว่าแถวนี้มันเย็น อยู่เทิงก็บ่มีน้ำอยู่ลุ่มก็บ่มีน้ำมีแต่บ่อนนี้ วังใหญ่ น้ำนี่ก็ ดำ คือสิมีสัตว์เลย ลงอาบลงกินนะ สังเกตเบิ่งหอย หอยหมูป่า โอ้ มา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 พ่อแม่พี่น้อง
ไม่ได้กินข้าว
กันกินข้าว กินหมากแตง
มังโม่นี่
หมอ
อืม เงียบฮะ อาจารย์ยอนเยาเนี่ย
เป็นยังไงฮะ
อืม เขาจะตาหนาอย่างนี้เรื่องประหาร
อืม
ตึงครับ
อืม
จะสระเลยอ่า Ra nó lên là bọn này. Nó bọn again Drabil đấy.
พาราเนี่ย
Ờ.
เราจะเข้มยวนเลย
Chuẩn bị.
กินข้าวกะอิ่มเรียบร้อยแล้ว เฮาไปกับนายพราน ไปสองคน ไอ้เฮียงเพิ่นกะ ไปคนเดียวนะเพิ่นสิไปดักบอล กุกมากนะเฮากะ บ่ พอกกมากแต่กะ สิลองหาเบิ่งก่อนบางที น่าจะพอนะ เอา ไปติดตามกันว่าสิมานหรือบ่ ตอนแรงไป หอยหมูป่านี่ ยังเปียกอยู่นะนี่ หากินแถวห้วยนะ เพราะว่าแถวห้วยนะมันเย็น มันมาหากิน โอ้ไก่ พอไก่มากินสองตัว ยิงบ่ทันซ้ำ โอ้ยหมูป่าหลายอะลิเขตนี้ อืม ดุดมาไหม้โลด หากินแถวห้วยนะ หมูป่า นี่ ทางมัน ทางมันลงทางมันขึ้น ทางมันโอ้โห ไปเห็นคักอะไร เฮ็ดแฮวบ่นี่ คือว่าเรียบร้อยแล้วนี่ หมูป่าหลายโตเลย มีแต่โตใหญ่หากิน ตามห้วยนะหากิน ขี้กระเดือนมันดุดแถวห้วย หลายอะไร นายพรานไปก่อนแล้ว บางทีน่าจะพอนะ ให้นายพรานไปก่อนพอพังไปทำหลัง เห็นทางมันแล้ว โอ้ย ตัวเก่าตัวใหม่ พอมังไห้แล้วนี่ ต้นมันนี่ เสียงเขาห้องนะ ของกำลังติดเสาเนี่ยนี่ ทางนี้ก็มีนะ ตอนนี้นะ เวลาห้าโมงแล้วไป ทางบกกะ บ่มานนะ แต่ในพานบ่ฮู้เพิ่นสิกลับหรือบ่ บ่าวผางกะสิดักบอน ห้วยอีกนะ ดักนกกินน้ำ เห็นโอ้หอยสัตว์ หากินตามห้วยนะ ใหม่ๆโหลดหอย เสียดายก็คือหอยหมูป่านี่แหละ บ่พางเลาะแถวนั้นนะ โอ้มันหากินแถวห้วยนะ สุดห้วยเลย แต่บ่พอนะ ยานมันเป็นน้ำลม ลมกะแห้งอะลี แต่บนนี้นะเริ่มเศร้าแล้วตอนนี้ เอ้าถ้าเบิ่งนำกัน อยู่หลุมมันเป็นห้วย ตรงนี้รถมีวัง วังกะบ่ใหญ่นะ แต่กะได้ยินเสียงนกเมื่อกี้นี้ เฮากะสิดักเบิ่งนะ เสียงนกกระลางฮ้อง กลับมาฮอดบอนเรียบร้อยแล้ว ไปดักบอน วังอยู่เทิง เห็นนกขอ ตัวใหญ่อีหลี ยิง ปืนบ่แตกซ้ำ กับนกกระลางนะนกกระลางกะ ปืนบ่แตกบ่ฮู้ ปืนจักเป็นหยัง บ่พางเอาปืนเขาเจ้ายืม <laughs> เอ้าหากินมื้อนี้ก็บ่อยากมานปานใดแต่ก็ท่าติดตามนำ ผลงานไอ้เฮียงนะไอ้เฮียง ตอนนี้ยังบ่กลับมา นายพราน เพิ่นกลับมาแล้วเพิ่น ยิงกระหอกสองโตแต่ก็ บ่ถึกนะเพิ่นว่า <laughs> บ่มานอีหลีมื้อนี้ เอ้า เฮาสิหาฟืนดังไฟนึ่งข้าวก่อนท่าไอ้เฮียงมานะ จั่ง เฮ็ดกินนะ อ้า ไอ้เฮียงกลับมาฮอดบอนนะ ผลงานไอ้เฮียงได้นก นกหยังไอ้เฮียง
คล้ายๆนกกระแสบ่ฮู้ชื่อมัน
กระหอกนกเป่าบ่เข้า
บ่นะมันยังดิบ
เออ
อ๋อ
ให้หมูสุกคัก
ตอนแตน ตอนตอนตอน
พอดีรอเลย
รอยังไข่เบิด
ได้แต่นกตัวหนึ่ง
แฟนตอด
มีผักอีก ข้างหน้าผักไอเฮียงได้ ในพานผักแล้วนี่ บ่มีอาหาร
แล้วก็หมูดบอกเลยปรากรอบ อะไรกอง
Lẹ Rikong chứ
เออ
mẹ kita pro pro mong dengan ini bertuat
ชวน
ตอนนี้กองแล้วก่อน
mong còn chùa
ฮะ
lagi nó đọc pro mong pro chỗ kết cạt
มันชวนล่ะ
chùa cái tuột tuột này ăn phá chùa chứ เรื่องเปราะชัวเนี่ยคือผู้ชุกนี่หมันตัวมาเอาผางเยอะนั่งเจ้าจัวนั่งไปจัวอาลี
ในพรานใหญ่
ตลอด
ต้องหาสัตว์ใหญ่
ปากกา ก็เท่าละรอยให้รอ จีนนี่ไว้
หัวเลยฮะ
จีนในไว้มั้งเราจะได้จีนตลอด อ๋อ
เจอหนูวายแล้ว
ช่าง
โอ้ยบ่แตกอีก หนูวายตัวใหญ่ มันบ่ ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ เบิ่งก่อน โธ่ โอ้นี่ ได้แล้ว ได้หนูวายแล้ว นี่ ป้าใหญ่อยู่เด้หนูวายนี่กะ นี่ ได้อาหารเพิ่มแล้ว ให้ผ่านเพิ่นจัดแล้ว หนูวาย ไอ้เฮียงกะได้นก มีแต่ว่าพางบ่ได้หยังกะ ถ้าเบิ่งอีก เฮาก็ยังสิไปต่อนะกินข้าวกินน้ำ ครัวหนูวายก่อน
แต่กว่าเผือกค่ะ กว่าเผือก
คลิปอยู่ตะนำ เฮีย
คือคลิปเรื่องเฮิมตรอง แต่โอ้โอ้โอ้
บนตาโขเยอะนำที่ก้อยเลยจ้ะ
ของเฮาก็เริ่มสุกแล้ว อ๋อ หมูยำนี่บ่บ่อยากมันปานใด แต่ก็แดง
ชูนี่มานำไปเลยชัดดอโอฮะฝาก
อาหารก็เรียบร้อยแล้ว ปิ้งหนูหวายกับนก แจ่ว ลวกผักให้เฮียงเพิ่นลวก มามามาแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน ไอ้เฮียงก็สิไปการบ่
มาเด้อพี่น้อง สบายดีบ่ได้สบายดีตะเวน <laughs> จักไปการหรือบ่ฟังเบิ่งก่อน พี่ก็สิเลาะห้วยนี่ล่ะ
เห็นอยู่เนาะเห็นหยังก็บ่แม่นเห็นหน้าแหว่งเนี่ย เห็น เอฟ ซี แนะนำบ่แม่น
เห็นยังจ้ะ
จักเห็นหยังลืมแล้ว
ปรูละเรียง
ภาษาเฮาเนาะ
มันก็แล้วแต่คนเอิ้นบางคนก็เอิ้นหมูลึง
แม่น ไปการบ่นายพราน
ไป
ไปบ่
ไป
มั่นใจอยู่บ่ <laughs> เอ้ากินบัดนี้
หนึ่งตัวจ้ะ
เปราะเปราะเปราะกาให้กระจังอยู่ไม่เบิร์นเหรอ
เพราะมันนำฮะ
อืมเพราะหรือ ตะเบอให้ปะตะกอให้ปะ
เออ
เบิร์นเบิร์นระเวกยัดละดอก เปราะยอง มันกว้างอะแต่แต่อย่างเนี่ยแจ้งเลยเด้อ หลังจากกินข้าวอิ่มเรียบร้อย แล้วเราก็สิกินกาแฟ สิไปการกับนายพรานนะ
ยากาแฟ
ให้ไอ้เฮียงพักผ่อนก่อนมื้ออื่นจั่ง เพิ่นก็สิไปแต่เช้า
คอยเมื่อยขับรถไถ <laughs> โอ้เบิ้ลอะไรแบบนี้
มานบ่
มาเนาะ
โอเคซะ
เบิ้ลจะยืดอย่างเงี้ย
เอาซองเลยนะ
เธอเนี่ยน้ำเบิ้ลจะยืดฮะ
บนเหรอ ก็กบุตรนาก็จะจุนมาดาวปัด
กินกาแฟกะเรียบร้อยแล้ว เราก็สิไปการอีกนะออกไปการ กับนายพราน แต่บ่ฮู้สิมานหรือบ่ เราไปการแถว เราไปลัด เมื่อกี้นี้นะ เห็นห้อยไก่ป่า เห็นขี้พานขี้ หมูป่าห้อยหมูป่านั้นหลายเราก็เลยอยากไปการนะคืนนี้ จั่งใดก็ถ้าติดตามนำกัน ว่าสิมานหรือบ่นะ เอ้าถ้าเบิ่งถ้าเบิ่ง นกนอนนะ เจ้าเป็นนกยังโอ้ตายแดงคักอะไร ให้ในพานเพิ่นยิงนะ จัดเลยในพาน เสียดายนก ใหญ่เติบอยู่เลย ในพานเพิ่นยิงบ่ถึกซ้ำ บ่พังบ่อยากยิงบ่พังยัดปืนคักแล้ว มั่นใจสัตว์ใหญ่ อ่ะ ลุ้นต่อไปอีก ตอนนี้นะเฮาการฮอดแคมทางแล้ว แต่ก็บ่พอหยังนะพอตาจักตาหยัง ใหญ่อีหลี แต่ก็
Kita.
ยิงบ่ทันซ้ำ พอ เขาเจ้าไปการคือกันนะ แต่เขาเจ้าน่ะล้มสาว เขาเจ้าน่ะมีความ มาแล้วมาแล้วนี่ ได้บางแล้วโอ้โหตัวใหญ่อีหลีบางนี่ นี่ บ่พางจัดแล้วบาง นี่มันอยู่นี่วันนี้ บางแบบนี้นะ นี่ สังเกตเบิ่งหางมัน หางมันคือกันกับหางบางหลัวนะ นี่ หางมันออกแดงๆ อ๋อใหญ่อีหลี นี่ แถวบ้านบ่พางนะบ่มีน้อยนี่ใหญ่ส่ำนี้นะ จากบางหยังเขาเอิ้นไผฮู้ก็แนะนำได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ได้หนึ่งแต้มเด้อนี่ ไปลุ้นต่อไปอีก ตอนนี้นะ ฮอดที่พักเรียบร้อยแล้ว ไอ้เฮียงก็นอน นายพรานก็นอนพักผ่อน ไปการก็บ่มาน ได้แต่บังน้อยตัวหนึ่ง เฮาไปก็ไกลอยู่นะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบสองโมง เฮาไปแต่แปดโมง บ่ได้พ้อหยัง สัตว์เขตนี้บ่าวผางบ่ฮู้ จักโมงนะมันออกหากิน กลางเว็นนะไปลัดกับ นายพรานก็บ่พ้อนะ พ้อแต่ไก่ป่าแต่ยิงบ่ทัน เฮาไปกลางคืนก็บ่พ้อนะ บ่ฮู้จักโมงนะสัตว์เขตนี้มันออกหากิน แต่ก็ คืนนี้ก็สิพักผ่อนก่อน ไปก็ เมื่อยไปแล้วไปจั่งใดก็บ่พ้อนะ ก็เลยพักผ่อน มื้ออื่นเช้าจั่งว่ากันใหม่ บ่ฮู้เราสิไปลัดแถวใด แต่สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก่อนอื่นก็ต้องขอบใจพ่อแม่พี่น้องติดตาม และให้กำลังใจ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย